สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่า ณ ตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณแทบขาดใจเลย ให้ไพ่เล่าเรื่องดีกว่าว่าใครกันที่คิดถึงคุณ อยู่ณตอนนี้เวลานี้แล้วก็เหมือนจะขาดคุณไม่ได้เลย คนที่เคยรู้จักคุณแล้ว คนที่เคยได้พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นแฟนเก่าคนเก่าคุณก็ได้ ที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาอะคิดถึงคุณมาก หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยแล้ว แต่ว่าเขามีครอบครัวแล้ว เขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าเขาแบบเหมือนยังไม่พอ ยังอยากเข้ามาคุยกับคุณอีก แต่ตอนนี้เขาได้ห่างกับคุณไปแล้ว แต่เขาอะอยากกลับมาพูดมาคุย มาเคลียร์กับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับคุณ กับเขาอะเขาอยากเข้ามาเคลียร์ เนี่ยเขาอยากเข้ามาเคลียร์มาพูดมาคุย และการที่มาพูดมาคุยกันครั้งเนี้ยเขาอยากได้รับชัยชนะ แบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่ออีกในระดับหนึ่ง ประมาณว่าอยากมาแบบ ขอคืนดี อยากมา พูดคุยเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกันอะแล้วก็ เขาอะคิดในใจว่าอยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ด้วย เขาอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว แต่ว่าเขาเหมือน แบบยังไม่พออะยังอยากแบบมีคุณอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้ เนี่ยเขายังมีคุณอยู่ไว้ในใจในความรู้สึกของเขา เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนขาดคุณไม่ได้เลย คิดถึงนอนก็คิดทำงานก็คิดทำอะไรก็คิดคิดถึงอยู่ตลอด บางทีเขาอาจพยายามจะลืมก็ได้แต่เขาลืมไม่ได้ นี่ไง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผูกมัดกันคุณกับเขาอะ ต่างคนต่างคิดถึงกัน ต่างคนต่างเอากันออกจากหัวไม่ได้ เหมือน มันเป็นความรักความลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วแหละ แต่ว่าเขาเหมือนแบบ อยากมาคบกับคุณ รู้สึกดีกับคุณแบบเห็นกันปุ๊บถูกชะตากันอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ ถ้าใครที่แบบ ยังไม่เคยแบบได้คบกันหรืออะไร เขาก็เหมือนรู้สึกว่า อยากผูกมัดคุณ อยากแบบทำอะไรที่แบบทำอะไรก็ได้ที่เหมือนแบบผูกมัดคุณไว้อะ ก็ระวังเหมือน จะเสียตัวอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะแบบผูกมัดคุณในแบบนั้น เพราะคุณมีเสน่ห์สำหรับเขามาก มีเสน่ห์ดูดีสำหรับเขา เขาหลงไหลคุณมากเลยตอนนี้ เนี่ยเขาอยากจะติดต่อมาหาคุณ อยากเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือว่าเดินทางมาหาคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไกลกันแบบ ระยะทางไกลกัน เขาอยากติดต่อมาหาคุณแบบบางคนอาจจะห่างกันไปแล้ว ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว แต่เขาอยากติดต่อสื่อสารมาหา หรืออยากเดินทางมาหา การเดินทางมาครั้งนี้อาจจะเป็นข่าวดีด้วย การติดต่อสื่อสารในครั้งนี้อาจจะแบบประสบความสำเร็จแบบ ปรับความเข้าใจกันได้พูดคุยเคลียร์กันได้อะไรประมาณนี้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากเริ่มต้นไปทีละขั้นก็ได้ไม่ต้องแบบว่า พัฒนาไปเร็วๆอะไรแบบเนี้ยแต่ขอแค่คุณให้โอกาสให้อภัยเขารับเขาเข้ามาในชีวิตในความรู้สึกอีกครั้งอะไรแบบเนี้ย แต่ถึงยังไงคุณก็ลืมเขาไม่ได้หรอกเหมือนแบบต่างคนต่างฝ่ายต่างลืมกันไม่ได้ยังมีกันอยู่ในหัวในความรู้สึกอยู่ เนี่ยเขาไม่ได้นิ่งนะที่หายไปอ่ะ เขาเหมือนยังคอยแอบมองแอบส่องคุณอยู่ แอบทำอะไรแบบลับๆคุณอาจจะไม่รู้ตัวเขาอาจจะแบบส่องโซเชียลส่องอะไรต่างๆคุณหรือว่าใครแบบรู้จักที่ทำงานรู้จักบ้านเขาก็แอบส่องหรือว่าใครที่ทำงานที่เดียวกันก็ได้เขาก็ตอนคุณเผลอเขาก็พยายามแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอด มันเหมือนกับว่าเขามีการวางแผนแล้วแหละมีการวางแผนว่าจะ เข้ามาหาคุณ อยากมาพูดมาคุยมากๆเลย สุดๆเลยนะตอนนี้เหมือนจะทนไม่ได้แล้วเหมือนคิดถึงมากๆหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากเลย พยายามแบบ วางแผนต่างๆว่าจะเข้ามายังไงดี เนี่ยมันคือพรหมลิขิตที่คุณกับเขาได้มาเจอกันนะเนี่ย พรหมลิขิตกันเลย คุณกับเขาได้มาเจอกันเพราะว่ามันอาจจะมีความผูกพันอะไรกันบางอย่างที่นำพาคุณกับเขามาเจอกัน บางคนอาจจะเจอกันแล้วเคยคบเคยคุยกันแล้วแต่ได้ห่างกันไปแต่เขาจะหวนกลับมาอีกครั้งแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้เจอนะ เขาก็แบบเนี่ย มีความผูกพันกัน แบบเขาหลงไหลคุณ ถ้าแบบได้คบกันเขาก็อยากจะผูกมัดคุณเลย เขาชอบคุณมากๆคุณก็ชอบเขาเหมือนกัน นี่ เขาอะอยากหวนกลับมาอีกครั้งอยากมาพูดมาเคลียร์กับปัญหาต่างๆกับคุณ เคลียร์ในครั้งนี้ไม่ใช่เคลียร์ธรรมดานะเคลียร์แล้วต้องปรับความเข้าใจกันได้เขาพยายามที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ ไม่ได้เข้ามาเฉยๆนะเข้ามาปรับความเข้าใจกันด้วย และเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณยอมรับเขาเพราะเขาอะ ชอบคุณมากๆเลยหลงไหลมากๆเลย เหมือนเขาอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วแหละแต่ว่าเขาอ่ะเหมือนลืมคุณไม่ได้เลยทำยังไงก็ลืมไม่ได้เขาแบบ ชอบคุณมากๆเลย มากๆเลยมากจนแบบถึงขนาดเอาออกจากหัวไม่ได้ จากหัวจากความรู้สึกไม่ได้เลยคิดถึงอยู่ตลอด ถ้าเป็นคนที่เคยคุยกันแล้วนะก็จะแบบ นึกถึงกันอยู่ตลอด ลืมกันไม่ได้เลย นึกถึงกันอยู่ตลอด คิดถึงกันอยู่ตลอด อยากกลับมา อยากกลับมาพบมาเจอ อยากกลับมาแบบ มาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้ง แบบกลับมาพูดมาคุยมาคบมาเคลียร์ มาคบกันเหมือนเดิมอะประมาณเนี้ย กลับมาคบกันเหมือนเดิมอีกครั้ง แต่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาหากันอย่างแน่นอน จะได้หวนกลับมาหากันอีกครั้ง เพราะเนี่ย พรหมลิขิตได้จัดสรรให้คุณทั้งสองคนมาเจอกัน และใครที่ห่างกันไปน่ะ ก็ไม่สามารถลืมกันได้ ก็จะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอน คุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกัน มาพูดมาคุย มาเริ่มต้นกันใหม่ มาพูดคุยเพื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆ ซึ่งกันและกัน การพูดคุยครั้งเนี้ย ประสบความสำเร็จแน่นอน ได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน และจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งอย่างแน่นอน เดี๋ยวเขาจะติดต่อสื่อสารเข้ามา มาพูดมาคุย และมาพูดมาคุยครั้งเนี้ย จะได้กลับมา คบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ค่ะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ